เคยได้ยินชื่อปลานวลจันทร์ไหมครับ ชื่อเพราะมากเลยเนาะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องปลาชนิดนี้แหละค่ะ ปลาที่อยู่ทั้งในแม่น้ำแล้วก็มาอยู่บนจานอาหารของเราด้วย ผมว่าหลายคนต้องเคยเห็นหน้าค่าตาเจ้าปลาตัวนี้แน่ๆ เพราะปลานวลจันทร์เนี่ยนะครับ เป็นหนึ่งในปลาน้ำจืดที่อยู่กับวัฒนธรรมการกินของคนไทยมานานมาก แต่เชื่อไหมครับว่าเรื่องราวเบื้องหลังความอร่อยของมันเนี่ย มันมีอะไรที่น่าสนใจกว่าที่เราคิดเยอะเลย โอเค งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า มาทำความรู้จักตัวตนจริง ๆ ของมันกันก่อน ว่าเจ้าปลาพื้นถิ่นของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ตัวนี้เนี่ย มีที่มาที่ไปเป็นยังไงกันแน่ ถ้าว่ากันตามหลักวิทยาศาสตร์เลยนะครับ ปลานวลจันทร์เนี่ยเขามีชื่อเก๋ๆว่า Ophrynomus goramy ครับ ซึ่งอยู่ในวงเดียวกับปลาแรดที่เราเห็นกันบ่อยๆ นั่นแหละครับ แล้วด้วยขนาดที่แบบ อื้อหือใหญ่มากของมันเนี่ย ภาษาอังกฤษเลยเรียกมันว่า Giant Gourami หรือแปลตรงตัวก็คือเจ้ากูรามี่ยักษ์นั่นเอง ถิ่นกำเนิดดั้งเดิมของมันเนี่ยไม่ต้องไปไหนไกลเลยครับ อยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้บ้านเรานี่เอง เรียกได้ว่าพบได้ทั่วไปเลยในแหล่งน้ำของไทย กัมพูชา ลาว แล้วก็เวียดนามครับ เอาละครับ ต่อไปเราจะไปส่องชีวิตใต้น้ำของมันกันบ้าง มาดูกันว่าทำไมทำไม มันถึงได้ฉายาว่า ยักษ์ใหญ่แห่งปลาน้ำจืด เหตุผลที่มันถูกเรียกว่ายักษ์ใหญ่เนี่ยนะครับ ก็เพราะขนาดตัวนี่แหละ คือปลานวลจันทร์เนี่ยสามารถโตได้ยาวสุดๆ ถึง เก้าสิบ เซนติเมตร โหคิดดูสิครับ เกือบเกือบเมตรหนึ่งเลยนะ แล้วไม่ใช่แค่ยาวอย่างเดียวนะครับ น้ำหนักตัวก็ไม่เบาเลย หนักได้ถึง สิบ กิโลกรัม ซึ่งถ้าเทียบกับปลาน้ำจืดด้วยกันแล้ว ถือว่าไซส์บิ๊กเบิ้มมากๆเลยครับ ทีนี้ถ้าจะให้จำลักษณะของมันง่าย ๆนะครับ ให้ลองนึกภาพปลาที่ลำตัวยาวๆ แล้วก็เป็นแบนหน่อย เกล็ดของมันจะเป็นสีเทาเงิน เวลาโดนแสงก็จะวาวๆ สวยเลยครับ ส่วนหัวก็จะค่อนข้างใหญ่ ปากกว้าง แล้วก็มีครีบที่สีสันอาจจะต่างกันไปในแต่ละตัว บางตัวก็ขาว บางตัวก็ออกน้ำเงิน สวยงามไปอีกแบบ แล้วปลาตัวใหญ่ขนาดนี้เขาชอบอยู่แบบไหนกันนะ พูดง่ายๆเลยก็คือ ปลานวลจันทร์ชอบน้ำที่มันนิ่งๆ หรือไหลเอื่อยๆ ครับ แล้วก็ต้องเป็นที่ที่ค่อนข้างลึกหน่อย มีพวกพืชน้ำขึ้นเยอะๆ ไว้ให้หลบซ่อนหาอาหารได้ แต่ที่มันไม่ชอบเลยก็คือ กระแสน้ำที่ไหลแรงๆ เชี่ยวๆ อันนี้ขอบายเลย เรื่องกินนี่สบายมากครับ ไม่ค่อยเลือกเท่าไหร่ คือปลานวลจันทร์เนี่ยเป็นปลาที่กินได้หลากหลายมากๆ ตั้งแต่พืชน้ำแพลงก์ตอน ไปจนถึงสัตว์น้ำตัวเล็กๆ อย่างลูกปลาหรือว่ากุ้ง นี่แหละครับ คือหนึ่งในเหตุผลสำคัญที่ทำให้มันเป็นปลาที่ปรับตัวเก่งมาก เอาละครับ ทีนี้เราลองมาดูในมุมความสัมพันธ์ระหว่างปลานวลจันทร์กับคนเรากันบ้างดีกว่า ว่าจากปลาที่ว่ายอยู่ในแม่น้ำเฉยๆเนี่ย มันกลายมาเป็นวัตถุดิบยอดฮิตบนโต๊ะอาหารได้ยังไง เหตุผลหลักๆ เลยนะครับ ที่คนนิยมเลี้ยงกันเยอะมาก ก็เพราะว่ามันโตไวมากอะคือใช้เวลาแค่ หกถึงแปด เดือน ก็โตพอที่จะจับขายได้แล้ว แถมยังเป็นปลาที่เลี้ยงง่าย ทนทาน และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ เนื้ออร่อยมาก นี่แหละครับเหตุผลทั้งหมดที่ทำให้มันกลายเป็นปลาเศรษฐกิจตัวสำคัญไปเลย พอพูดถึงเมนูอาหารนะ ผมเชื่อว่าหลายคนต้องนึกออกแน่ๆ เวลาไปร้านอาหารปลาเผา เมนูปลานวลจันทร์อบเกลือนี่ต้องมีให้เห็นแน่นอน หรือจะเอาไปทำแกงต่างๆ ก็อร่อยเด็ดไม่แพ้กันเลย ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็สะท้อนให้เห็นเลยนะครับว่า ปลาชนิดนี้มันสำคัญกับวัฒนธรรมอาหารของเราขนาดไหน แต่ว่าเรื่องราวของปลานวลจันทร์เนี่ยมันก็ไม่ได้มีแค่ด้านที่สวยงามอย่างเดียวนะครับ คือในปัจจุบันเนี่ยมันกำลังยืนอยู่บนทางแยกที่สำคัญมากๆ ระหว่างความอุดมสมบูรณ์ในฟาร์มเลี้ยง กับความเปราะบางในแหล่งน้ำธรรมชาติ ภาพนี้มันอธิบายสถานการณ์ได้ชัดเจนมากเลยครับ คือมันน่าคิดตรงที่ว่า ในขณะที่ปลานวลจันทร์ในฟาร์มเนี่ยมีจำนวนเยอะแยะมหาศาลเลย แต่ประชากรของมันในแม่น้ำลำคลองตามธรรมชาติกลับตรงกันข้ามเลยครับ คือลดน้อยลงจนอยู่ในสถานะที่น่าเป็นห่วงมาก แล้วอะไรล่ะ ที่ทำให้ปลาในธรรมชาติมันลดลงขนาดนี้ สาเหตุหลักๆ ก็มาจากปัจจัยเหล่านี้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการจับปลาที่มากเกินไป การทำลายแหล่งที่อยู่อาศัยของมัน อย่างการขุดลอกคลองหรือการสร้างเขื่อนต่างๆ แล้วก็เรื่องการจัดการคุณภาพน้ำที่ยังไม่มีประสิทธิภาพพอ เพราะฉะนั้นความท้าทายใหญ่หลวงของเราตอนนี้ก็คือ เราจะจัดการฟาร์มเลี้ยงปลายังไง ให้มันยั่งยืน ให้มันไม่ไปกระทบกับสิ่งแวดล้อม และในเวลาเดียวกัน เราก็ต้องหันกลับมาดูแล ฟื้นฟู แล้วก็อนุรักษ์แหล่งน้ำธรรมชาติ ซึ่งเป็นบ้านที่แท้จริงของมันให้ได้ และนี่ก็คือคำถามสำคัญเลยครับ ที่เราทุกคนต้องช่วยกันหาคำตอบให้ได้ ว่าเราจะสร้างสมดุลที่ว่านี้ได้อย่างไร เพื่อให้ปลานวลจันทร์ยังคงอยู่กับเราต่อไป ทั้งในฐานะของแหล่งอาหารที่อุดมสมบูรณ์ และในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของระบบนิเวศธรรมชาติที่ยั่งยืนครับ